กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่องฮัลโหลเทนะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงการปรับป่าหรือว่าการจ่ายใต้โต๊ะนะพอดีว่ามันมีข่าวหนึ่งเกิดขึ้นมานะครับนะการจ่ายใต้โต๊ะหรือว่าการปรับป่านะเรามาทำความเข้าใจกันตรงนี้ก่อนนะครับนะในสมัยก่อนนะครับที่เขาเรียกว่าปรับป่าเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันมีด่านลอยด่านข้างทางเยอะนะเวลาเราขับรถส่งของนะครับนะขับมอเตอร์ไซค์นะหรือว่าขี่รถอะไรผ่านก็แล้วแต่นะครับก็จะมีการเรียกตรวจเยี่ยวตรวจหาสารเสพติดพอตรวจค้นเจอนะครับนะก็จะมีการเรียกรับเงินนะตามข้างป่าตามข้างทางนะครับเขาก็เลยเรียกกันว่าปรับป่าหรือว่าจ่ายใต้โต๊ะนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับก็แล้วแต่นะครับว่าใครจะเรียกยังไงนะครับนะหลายคนก็อาจจะเรียกแตกต่างกันออกไปตามพื้นที่ตามแต่ละจังหวัดนะครับนะแต่แถวบ้านผมเขาเรียกว่าปรับป่านะส่วนมากนะครับจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับคดียาเสพติดนะทีนี้นะครับมันเป็นเรื่องเป็นราวได้ยังไงผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับเกี่ยวกับข่าวนะครับในโลกโซเชียลนะครับนะพอดีว่านะครับต้อมหัวจ่ายเนี่ยเขาเพิ่งพ้นโทษออกมานะครับต้อมหัวจ่ายเนี่ยคือใครนะครับต้อมหัวจ่ายก็คืออดีตนักโทษนะครับซึ่งเคยถูกจำคุกมาแล้ว3ครั้งนะทีนี้พอพ้นโทษออกมานะครับโดยปกติแล้วนะครับผมจะบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าเวลานักโทษพ้นโทษออกมานะครับมันจะมีข้อมูลส่วนหนึ่งนะครับส่งไปยังนะครับตำรวจในพื้นที่และก็ฝ่ายปกครองนะครับนะบางครั้งบางคราวก็จะมีฝ่ายปกครองมาตรวจเยี่ยมนะครับหรือว่ามีตำรวจในพื้นที่นะครับมาสอบถามสารทุกข์สุขดิบนะทีนี้นะครับหลายคนอาจจะบอกว่าเป็นเฉพาะคดียาเสพติดหรือไม่นะครับนะไม่ใช่นะครับทุกคดีนะครับไม่ว่าจะเป็นคดีลักจี้ชิงปล้นนะครับนะคดีลักเล็กขโมยน้อยเขาก็มาถามนะครับว่าทำอะไรอยู่ในปัจจุบันประกอบอาชีพอะไรนะยังมีพฤติกรรมการลักทรัพย์เหมือนเดิมไหมนะครับเขามาตรวจสอบอยู่แล้วนะครับเป็นปกติของเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองในพื้นที่ซึ่งเขาจะมีข้อมูลนะครับว่ามีนักโทษเพิ่งพ้นโทษออกมานะทีนี้นะครับต้อมหัวจ่ายเนี่ยก็เพิ่งพ้นโทษออกมาได้ประมาณ 2-3 เดือนนะครับทีนี้นะครับแม่ของต้อมหัวจ่ายเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ว่าปัจจุบันนี้นะครับลูกชายของเขานะครับประกอบอาชีพสุจริตโดยการขายปลาหมึกย่างนะครับช่วยพี่ช่วยน้องนะครับเสียบปลาหมึกไปขายตามตลาดนะ แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไม่เชื่อครับเขาลงมาตรวจสอบแล้วนะครับนะโดยมีชุดนอกนะครับมาประมาณ6คนนะชุดนอกคืออะไรก็คือชุดนอกเครื่องแบบนะครับที่เราเห็นบ่อยๆนะครับใส่รองเท้าผ้าใบกางเกงยีนนะใส่เสื้อยืดคอกลมธรรมดานะครับบางทีก็ปลอมตัวเป็นนั่นเป็นนี่นะครับนั่งรถ4ประตูมานะลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าชุดนอกไม่ได้แต่งตัวเต็มยศเต็มรูปแบบนะทีนี้นะครับเมื่อเขามาตรวจสอบเขาพบว่าต้อมหัวจ่ายเนี่ยยังพัวพันกับขบวนการยาเสพติดเขาก็เลยนะครับบุกมาจับที่บ้านนะพอมาเจอตัวปุ๊บต้อมหัวจ่ายนะครับนุ่งผ้าขนหนูอยู่ก็ วิ่งหนีนะแต่เจ้าตัวบอกว่าไม่ได้วิ่งหนีนะแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาจับกุมนะครับชุดนอกบอกว่านะครับกำลังจะวิ่งเพื่อหลบหนีนะครับนะเขาก็เลยเข้าไปจับกุมนะหลังจากจับกุมเสร็จนะครับนะฝ่ายต้อมหัวจ่ายนะครับที่ถูกปล่อยตัวออกมาเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ว่านะครับนะตัวเองเนี่ยถูกจับกุมไปที่สผอ.นะครับนะแล้วก็ทำการสืบสวนสอบสวนนะโดยต้อมหัวจ่ายเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่านะครับเขาได้บังคับให้หางานให้3งานพูดง่ายๆก็คือนะครับพาไปล่อจับพาไปล่อซื้อ3เคสนะครับนะถ้าอย่างนั้นก็ต้องจ่ายเงิน 100,000 บาทเพื่อแลกกับอิสรภาพนะครับซึ่งตัวต้อมหัวจ่ายเนี่ยไม่มีเงินมากพอนะครับก็เลยต่อรองเหลือ 40,000 บาทโดยให้เมียเนี่ยไปกดเงินนะครับนะเป็นจำนวนเงิน 40,000 บาทนำไปจ่ายให้กับชุดจับกุมเพื่อแลกกับการปล่อยตัวนะหลังจากถูกปล่อยตัวออกมานะครับก็ไปร้องสื่อนะครับนะไปแจ้งความนะครับว่าถูกจับไปรีดไถนะครับจับไปเรียกค่าไถ่นะลักษณะก็จะกลายเป็นแบบนั้นนะครับทีนี้นะครับเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับหาข้อเท็จจริงนะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกว่าตัวต้อมหัวจ่ายเนี่ยเกี่ยวดองหนองยุ่งนะครับกับยาเสพติดพัวพันกับเครือข่ายยาเสพติดอยู่ทางต้อมหัวจ่ายนะครับทางครอบครัวก็บอกว่าต้อมหัวจ่ายเป็นคนดีแล้วนะครับเสียบปลาหมึกขายย่างปลาหมึกขายนะครับตามตลาดนะต่างฝ่ายก็ต่างยืนยันความบริสุทธิ์นะครับนะทางตำรวจก็บอกว่าไม่ได้รีดไถเงินนะครับตัวต้อมหัวจ่ายเนี่ยใส่ร้ายนะครับเพราะว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากับสถานีตำรวจนี้อยู่แล้วโดนจับมา 3-4 ครั้งแล้วนะส่วนตัวต้อมหัวจ่ายก็บอกว่าเขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วเขาเป็นคนดีแล้วนะอันนี้ก็ต้องไปพิสูจน์กันนะครับว่าใครพูดความจริงหรือใครพูดโกหกนะแต่เหตุการณ์นี้นะครับมันเป็นข้อคิดสะกิดเตือนใจนะครับสำหรับใครก็แล้วแต่นะครับที่เกี่ยวดองหนองยุ่งกับยาเสพติดนะครับมักจะนำความเดือดร้อนมาให้ครอบครัวนะขนาดว่าเราพ้นโทษออกมานะครับมันมักจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เสมอครับเวลาเราพ้นโทษออกมาเรายังอยู่ในพื้นที่เดิมเรายังคบเพื่อนกลุ่มเดิมๆนะครับมักจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมักจะมีนอกเครื่องแบบนะครับมาจับเรามาค้นตัวเราพาเราไปเซฟเฮาส์ไปรีดข้อมูลนะครับบางครั้งให้ต่องานให้บางครั้งเรียกรับเงินนะครับนะนี่ก็คือวิถีชีวิตของเด็กรอกนะหรือว่านะครับวิถีชีวิตของคนที่เกี่ยวดองหนองยุ่งกับยาเสพติดนะถ้าเราออกมาแล้วนะครับเราอยากหนีพ้นจากวัฏจักรนี้เราต้องหาที่อยู่ใหม่เราต้องย้ายที่อยู่ใหม่นะถ้าอย่างนั้นนะครับคนเหล่านี้ก็จะมากวนเรานะครับนะนอกเครื่องแบบบ้างฝ่ายปกครองบ้างนะครับถ้าเรายังเกี่ยวดองหนองยุ่งกับยาเสพติดก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับนะเขาก็อาศัยช่องว่างตรงนี้นะครับบางทีเรียกรับเงินบางทีนะครับปรับปลานะกินเปล่านะครับนะทีละ 20,000 30,000 นะครับแลกกับอิสรภาพนะ สำหรับการปรับป่าหรือว่าการนะครับกินตับการกินเปล่าการรีดไถแบบนี้นะครับ ส่วนมากก็จะนะครับดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ได้ยากนะครับนะหรือว่าเอาผิดได้ยากนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าคนเหล่านี้ค่อนข้างที่จะระวังตัวนะครับ เขาก็จะมีวิธีการนะครับอย่างเช่นนะครับ ถ้าเป็นด่านลอยหรือว่าด่านข้างทางนะครับ เขาก็จะให้เอาเงินไปวางไว้นะครับ ตามท้ายรถนะครับ สายตรวจหรือว่าตามท้ายรถนะครับที่เขาเอามานะครับตั้งด่านนะเขาจะไม่สัมผัสเงินโดยตรงนะครับ แล้วค่อนข้างที่จะระวังเกี่ยวกับกล้องเกี่ยวกับการบันทึกภาพนะครับนะดังนั้นนะครับ เวลาเราจ่ายเงินเสร็จ เขาก็จะให้เรารีบไปนะครับนะแล้วเขาค่อยไปเอาเงินทีหลังนะมันไม่สัมผัสกันโดยตรง มันไม่มีการติดต่อกันโดยตรงนะครับ เป็นการบอกปากเปล่าโดยการบอกว่าเฮ้ยไปหาเงินมา 5,000 6,000 เพื่อแลกกับอิสรภาพ เมื่อเราได้เงินมาปุ๊บเราก็ไปวางไว้ที่จุดที่เขาบอกนะวางไว้หน้ารถบ้าง วางไว้ท้ายกระบะรถบ้างนะครับนะเสร็จแล้วนะครับนะเขาก็ให้เราไปแล้วเขาก็ไปหยิบเงินเอานะดังนั้นนะครับมันจึงเอาผิดยากเพราะหลักฐานมันไม่ถึงนะไม่มีการติดต่อผ่านแชทไม่มีการพูดคุยเป็นหลักฐานนะครับนะนี่ก็คือวิถีของการปรับป่าการกินตับหรือว่าการกินเปล่า นี่ก็คือเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับวิถีชีวิตของเด็กรอบวิถีชีวิตของคนที่เกี่ยวดองหนองยุ่งกับยาเสพติดนะครับ หวังว่าเพื่อนๆนะครับ คงจะได้ข้อคิดสะกิดเตือนใจขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ หากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้นะและหวังใจอย่างยิ่งนะครับ ให้เพื่อนๆรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะครับ สุดท้ายท้ายสุดขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญนะอย่าเจ็บอย่าจนนะอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง Hello Test ขอบคุณครับผม